กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ ตลาดหุ้นไทยยังคงปรับตัวร่วงลงไปเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดติดลบแล้วกว่า
ค่ะ
16 จุดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าบรรยากาศการลงทุนจะเป็นอย่างไร ในทุกเวลาเราก็คงจะต้องมองหาช่องทางและโอกาสในการลงทุนเพื่อทำให้เงินของเราเนี่ยงอกเงยเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ครับเราจะไปคุยกันในเรื่องของธีม Global Healthcare ครับว่ายังคงน่าสนใจอยู่มากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวคุยกันกับคุณธนวัฒน์ปัจฉิมกุลครับผู้อำนวยการบริหารฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนต่างประเทศของบล. DBS Vickers ประเทศไทยนะครับอยู่ในสายคุยกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะพี่โจคะช่วงเวลานี้นะคะหลายๆคนบอกว่าสถานการณ์โควิดในหลายประเทศเริ่มผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะคะและหลายๆประเทศก็เริ่มมีการฟื้นตัวด้วย
ครับ
กลุ่ม Global Healthcare จะยังคงน่าสนใจในเรื่องของการลงทุนอยู่หรือเปล่าคะ
ครับจริงๆแล้วถ้าเกิดเรามองภาพใหญ่นะครับตลาดหุ้นที่ปรับลดลงเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับในการเลือกซื้อหุ้นต่างประเทศที่มีพื้นฐานดีนะครับ
ค่ะ
คือเรานึกง่ายๆถ้าเกิดแบบเราไปตามห้างเนี่ยของลดราคาเนี่ยเราก็อยากซื้อใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย
ครับ อืม
หุ้นพื้นฐานดีๆเนี่ยปรับลงมาเนี่ยเราก็ควรจะหาจังหวะในการซื้อเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นใครที่พลาดโอกาสซื้อในช่วง global market sell off ตอนช่วง โควิด ช่วงพีคกันนะครับมีนาปี 2563 เนี่ยครั้งนี้ก็อาจจะเป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับในการสะสมนะครับของ
ครับ อืม
DBS เองเนี่ยเรามีออกรายงานนะครับธีมของ Global Healthcare เลยนะครับ
ครับ
บอกว่ายังน่าสนใจลงทุนครับเพราะว่ามีปัจจัยด้านโครงสร้างเนี่ย ยังคงหนุนแนวโน้มการขยายตัวของอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็กลุ่มนี้เองเนี่ยก็ยังมีความผันผวนที่ต่ำกว่าตลาดโดยรวมครับก็ของ DBS เองนะครับเราแนะนำเป็นหุ้นบริษัทยาขนาดใหญ่นะครับเพราะว่าเรามองว่าบริษัทยาขนาดใหญ่เนี่ยยังไงก็ตามก็คงเป็นฐานะผู้นำตลาดนะครับมียาในมือค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ยังมียาเนี่ยที่อยู่ระหว่างการพัฒนาเนี่ยจำนวนมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกด้านหนึ่งก็คือฐานะการเงินของบริษัทยาขนาดใหญ่พวกนี้เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็มีศักยภาพในการทำ R&D นะครับที่สูงนะครับก็อันนี้เนี่ยเป็นปัจจัยหนุนสำคัญเลยทาง DBS เองเนี่ยก็เลยชอบบริษัทยาขนาดใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วก็บอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เห็นพฤติกรรมนะครับคือบริษัทยาที่เป็นผู้นำตลาดเนี่ยก็ได้เข้าไปเป็นหุ้นส่วนครับกับบริษัทยาขนาดเล็กและก็บริษัทยาที่เป็นเจ้าของยาเฉพาะกลุ่มจำนวนมากนะครับซึ่งตรงนี้บริษัทยาขนาดใหญ่ก็เข้าไปช่วยนะครับทางด้านการทำวิจัยแล้วก็พัฒนานะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จได้สูงนะครับเพราะฉะนั้นยาพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นคลื่นลูกใหม่เข้ามาต่อยอดยาตัวเดิมๆเนี่ยที่คนก็กำลังกังวลนะครับว่าจะหมดสิทธิบัตรนะครับคุ้มครองยาไปแต่ว่าถ้าเกิดเรามาดูข้อมูลจริงๆแล้วนะครับ ไอ้ตัวความกังวลที่ว่าสิทธิบัตรยาหมดอายุเนี่ยนะครับคนก็กังวลว่ารายได้จะลดลงหรือเปล่าเพราะจะมีคู่แข่งรายใหม่เข้ามาแย่งส่วนแบ่งตลาดเนี่ยแต่ว่าความเป็นจริงเลยเนี่ยยาบริษัทยาขนาดใหญ่นะครับระดับโลกเนี่ยโดยเฉพาะในชาติตะวันตกนะครับไม่ต้องกล่าวชื่อเนี่ยคือเขาก็ต้องเขาใช้กลยุทธ์ครับในการเปลี่ยนแปลงยาเก่าเพียงเล็กน้อยเช่นเพิ่มคุณสมบัติบางอย่างเข้าไป
ครับ
มีการปรับเปลี่ยนวิธีการกินยา แล้วก็ทำตรงนั้นนะครับ
ครับ
มาจดสิทธิบัตรเพื่อผูกขาดต่อไปนะครับ อันนี้เนี่ยเรียกว่า evergreening patent นะครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าพอยาจะหมดสิทธิบัตรปุ๊บเนี่ยเขาก็เป็นการต่ออายุสิทธิบัตรเดิมไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้เขาสามารถตั้งราคายาสูงได้ต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเห็นว่าเป็น
อืม
advantage นะครับของบริษัทยาขนาดใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือกลุ่มนี้เนี่ยสามารถรักษาผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้นครับหรือ ROE เนี่ยได้สูงกว่า 25% ต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปย้ำครับปัจจัยโครงสร้างที่สำคัญนะครับที่หนุนต่ออุตสาหกรรม
ครับ
healthcare 3ด้านนะครับ อันนี้คงทราบกันอยู่แล้ว aging population นะครับจำนวนคนสูงอายุเนี่ยยังขยายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอันที่2ก็คือ rising spending ก็คือคนเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็มีการใช้จ่ายด้านสุขภาพเพิ่มขึ้นนะครับ ในสหรัฐเองเนี่ยการใช้จ่ายด้านสุขภาพเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน แล้วก็กลายเป็นประเด็นการเมืองที่ว่าอาจจะต้องมีการเข้ามาคุมราคายาหรือเปล่าเนี่ยแต่ส่วนใหญ่เลยเนี่ย เป็นประเด็นของนักการเมืองเท่านั้นเอง แต่ผลจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้รุนแรงอย่างที่คิดนะครับ
ครับ
อันที่3ก็คือ R&D ครับของกลุ่ม พวกบริษัทยาพวกนี้เนี่ย มีต่อเนื่องเพราะฉะนั้นตรงนี้มันทำให้เกิด value added มีการคิดค้น innovation ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเราคงเห็นแล้วนะครับ ช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยค้นพบวัคซีนเนี่ยกันค่อนข้างเร็วมากเลย
ครับ
นะครับ อันนี้สะท้อนศักยภาพที่แท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมเลยนะครับ เราก็ยังเชื่อว่า global healthcare เนี่ยช่วงนี้น่าจะเลือกนะครับเป็นจังหวะลงทุนนะครับ ของ DBS เองเนี่ยก็มีการเลือกหุ้นแนะนำนะครับก็จะเป็นหุ้นในต่างประเทศนะครับ จะเป็น Thermo Fisher Scientific นะครับ เป็น Danaher Corp นะครับ แล้วก็มี Sotis นะครับรวมถึง AstraZeneca ด้วยครับ
อืมครับผมถ้าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็เดี๋ยวลองติดต่อกับทาง DBS Vickers ดูนะครับ ตอนนี้
ค่ะ
ได้เลยครับยินดีครับ
คนไทยมีช่องทางในการลงทุนอย่างต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นวันนี้ขอบคุณคุณธนวัฒน์นะครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ลองกระจายการลงทุนไปยังต่างประเทศดูนะครับ คือแน่นอน
ค่ะ
ของถูกลงก็อาจจะน่าสนใจมากขึ้น
อา
แต่ก็ต้องเลือกของดีๆมาด้วยนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีปัจจัยนะคะที่สนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ลองไปศึกษารายละเอียดกันได้ค่ะ วันจันทร์หน้ารายการงด1วันนะคะ แล้วกลับมาเจอกันในวันอังคารค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ